มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดเจ้าปู่นะคะงวดวันที่30ธันวาคม2564เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดเจ้าปูงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะหวยมีไม่เยอะค่ะตัวแรกนะคะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเน้นๆเลยค่ะกับเลขสามตัวนะคะ และนี่ก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเจ้าปู่งวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกคามมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ